ອ່າທ່ານຜູ້ຊົມເນາະຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດອັນນ່າອາຣິໂຊນາເນາະລັດອາຣິໂຊນາເນາະຟີນິກຄືຫ້ອງຟີນິກເນາະອ່າມັນເປັນລັດທີ່ແບບວ່ານ່ະນະມີແກຣນແຄນຍອນນະນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະແຊນວິຊທ່ານຜູ້ຊົມກິນພໍບໍ່ຕາຍ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Asian Life in U S A ອ່າທ່ານຜູ້ຊົມເນາະຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງອ່າຢູ່ສະໜາມບິນອ່າບອສຕັນເນາະອ່າບອສຕັນມາສາຊູເຊັດເນາະຖ້າຜູ້ໃດຢູ່ບອສຕັນກໍຈະຮູ້ເນາະຖ້າຜູ້ໃດຢູ່ບ້านເຮົາກໍອາດຈະເປັນສິ່ງໃໝ່ໆເນາະສະນັ້ນນະນະເຮົາກຳລັງຈະເດີນທາງໄປຈາກຈາກບອສຕັນໄປຫາແຄລິຟໍເນຍເນາະແຕ່ວ່ານະເນື່ອງຈາກວ່າມັນບໍ່ມີອັນນັ້ນນະມັນບໍ່ມີຍົນອ່ະນະແບບ direct ນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະຂ້ອຍຕ້ອງໄດ້ຂີ່ຍົນຈາກບອສຕັນໄປລົງອັນນ່າອາຣິໂຊນາກ່ອນເນາະລົງອາຣິໂຊນາແລ້ວນະຢູ່ຫັ້ນປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງແລ້ວຂ້ອຍກໍຈຶ່ງໄປຕໍ່ອັນນັ້ນນະອັນນ່າແຄລິຟໍເນຍເນາະແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເນາະອັນນັ້ນນະເຮົາກຳລັງນັ່ງຖ້າຍົນຢູ່ເນາະອ່າຂ້ອຍຊິໄປຊື້ກາເຟແລ້ວກໍຈະໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງວ່ານັ້ນນະຢູ່ແຖວ gate ຂ້ອຍເນາະຢູ່ແຖວ gate ອ່າ gate ບ່ອນຂ້ອຍຈະໄປເນາະເນື່ອງຈາກວ່າຢູ່ອາເມລິການະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະມັນສະໜາມບິນມັນເປັນແບບ ແບບໃຫຍ່ອະລັງການຫຼາຍນະເນາະແລ້ວມັນນ່ະນະເຮົາບໍ່ສາມາດແບບໃຫ້ເບິ່ງໝົດທຸກບ່ອນໄດ້ເນາະແຕ່ວ່າຂ້ອຍຊິໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ແຖວແບບໝ່ອງໝ່ອງ gate ທີ່ຂ້ອຍຈະໄປເນາະໂອເຄຖ້າພ້ອມແລ້ວຕິດຕາມກັນໄປເລີຍອາເມລິກາມັນກໍຄຶກຄັກເນາະການເດີນທາງກໍຄຶກຄັກແລ້ວເນາະອັນນີ້ມັນສະໜາມບິນ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຮ້ອຍຮ້ອຍຮ້ອຍເປີເຊັນເນາະແຕ່ວ່າມັນກໍຄຶກຄັກລະເພາະວ່າຕອນນີ້ມັນອ່ະນະຢູ່ນີ້ປະມານອ່ະນະເກົ້າເກົ້າໂມງເຊົ້າເນຍທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ
รัฐแห่งนี้สร้างมีแต่ความงาม
ຮ້ານກາເຟເສຍເນາະຮ້ານກາເຟເນາະ
สมแล้วเป็นน่าจับใจ
ໄປ ຊອກຫາຮ້ານ ກາເຟ ເນາະ ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຈະມີຮ້ານ ກາເຟບໍ່
งามเหนือสิ่งใดในโลก
ເບິ່ງກັນນະ
งามธรรมชาติงามภูผาป่าดงโขดเขาใดจะมางามเท่า
ท่านผู้ชมอันนี้มันอันน่ะหม้องที่เขาจะขึ้นหม้องที่เขาจะไปนะท่านผู้ชมนะ
สองเป็นเงา ยามแสงเมฆบัง ສຽງນົກຮ້ອງ
แต่ว่า
ຍາມ ເຊົ້າ ຕຣູ່
ยังมีเวลาอยู่เขาจะไปเอาน้ำก่อน
ໜ້າອອນຊອນ ຟັງແລ້ວເປັນໜ້າສະອອນ ສຽງ ນົກມັນວອນ
น้ำ ยามหิวน้ำครับท่านผู้ชม
ກ້ອງດັງ ຍາມ ສາຍລົມ ແບ
เสียดายบ่เห็น Starbucks เนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่านะครับ
ສຽງ ໃບ แບກຮີດຮ້ອງກໍ ງ
เนื่องจากว่าเขาจะเขาจะบ่ได้
ໜ້າຜ າລຽ ບຫີນນົງ ຕັງ
ไปซื้อ Starbucks เพราะว่ามันนั่นน่ะ มันเรียงคิวหลายโพดท่านผู้ชมเนาะ
ໝູ່ ນົກ ຍາງຈອບຫຼິ້ນກິນປາ
เบิ่งคิวเขาเจ้า
ເມືອງ
รอท่า Starbucks มันหลายโพดเขาจะบ่ทันยนเนาะเขาจะไปเปลี่ยนแผน
ໃຜ ໆ ກໍຍັງ ຕ້ອງການ
เอาน้ำแล้วก็แล้ว
ເຫັນ ແລ້ວຢາກໄປພົວພັນ ຢາກຈະເກັບໄວ້ເປັນຂວັນຕາ ມີຮອຍສະຫຼັກປັກດວງໃຈ ຍາມເມື່ອຈາກລາ ນ້ອງຕັ້ງຄຳເຂົາລືຊາ ອາບ ເຢັນ ກາ ຍາ
เขาจะเอาน้ำขวดหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ
ຍາມແລງ
ในห้างมันจะเป็นมีแบบว่าคนเมืองเพราะว่าเขาเจ้าจะขายอาหารนั่นนี่นั่นเนาะ
ນາງ ຈອກ ຢູ່ ສອງ ຫຼຽວງອ ມອງ ຄືນ ຕ່າວກັບມາ
แต่ว่าเขาจะเอาน้ำก่อน น้ำเนี่ยน้ำอันนี้เนาะ
ເມືອງ ສຸຍແສນງາມສະຫງ່າ ດັ່ງເທບເທວາ
ขวดเท่าไหร่วะน้ำเนี่ยเบิ่งกันนะท่านผู้ชมเนาะ
ປັ້ນ ແຕ່ງ ໜຸ່ມສາວເດີນຫຼິ້ນຍາມຕາເວັນໃກ້ຈະລັບແສງ ເພື່ອໄຫຼໃຕ້ຟ້າຍາມແລງ ສຸກສົມແຮງເມືອງສຸຍນີ້ເອີຍ
อ่าท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดอันน่ะมาฮอดอันน่ะอาริสมาฮอดอันน่ะอาริโซนาเนาะรัฐอาริโซนาเนาะฟีนิกซ์เขาเจ้าฮ้องฟีนิกซ์เนาะอ่ามันเป็นรัฐที่แบบว่านั่นน่ะมีแกรนด์แคนยอนนั่นนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคร่าวๆเลยท่านผู้ชมเนาะคึกคักในสนามบินตอนนี้คึกคักหลายเนาะเพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะอ่าฮะโอเคเดี๋ยวเขาจะไปเลาะซอกกินข้าวกันเขาหิวข้าวแห้งๆเนาะเขาจะไปเลาะกินข้าวกันเขาหิวข้าวแห้งโพดบ่ได้กินข้าวตั้งแต่ตอนเช้าๆพุ่นร้านนี้คือดีซี่ครับกินแฮมเบอร์เกอร์เอาดอกท่านผู้ชมหิวข้าวแห้งโอ้ตายห่ามันบ่มีอาหารมีแต่แซนด์วิชอหย่างจังเนี่ยท่านผู้ชมแล้วบัดนี้ข้อยข้อยออกบ้านมาตั้งแต่น่ะห้าโมงเช้าเนาะห้าโมงเช้ามาหม้องนี้เพราะว่าขี่ยนต์ต่อเลยนะท่านผู้ชมเนาะมันเลยบ่มีเวลาไปมีแต่อาหารแบบนี้โอ้ตายห่า อืมแซนด์วิชท่านผู้ชม กินเพราะบ่ตาย เขาขึ้นล้นจอนะท่านผู้ชมเนาะ ไปกิน ไป ไป ไปกินอยู่ทางยนต์ต่อ ไปก่อนท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมเนาะ หูดับตับใหม่ท่านผู้ชมเนาะซ้ำก็ไปเมืองลาวได้เนี่ยทำซ้ำก็ไปเมืองลาวเนาะค่อย ออกเฮือนตั้งแต่ห้าโมงเนาะค่อยมาฮอดแคลิฟอร์เนียนี่ ตอนนี้ สามโมงครึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะสามโมงครึ่งโอเคแปลว่าค่อยใช้เวลาอยู่อะนะ เฉพาะขี่ยนต์เนี่ยนะประมาณเก้าชั่วโมงท่านผู้ชมเนาะเก้าชั่วโมงโอเคอันนี้ประเทศเดียวกันนี่นี่โอเคประเทศเดียวกันเนาะเฉพาะอยู่อเมริกาท่านจากกันนะจากบอสตันเนาะอ่ามาสซาชูเซตส์ มาหาอ่าซัคราเมนโตเนาะอ่ารัฐแคลิฟอร์เนียเนาะอ่า ใช้เวลาเก้าชั่วโมง บัดนี้ออกจากเฮือนค่อยไปอีกสิบปลายชั่วโมงท่านผู้ชมเนาะหมดมื้อเลยท่านผู้ชมเนาะซ้ำก็ไปเมืองลาวเลยนะท่านผู้ชมเนาะ โอเคเนาะตอนนี้เข้ามาฮอดแล้วอ่าเจ้าหน้าที่พอดีนะ ลงไปเอากระเป๋าก่อนเนาะลงไปเอากระเป๋าเราเขาจะไปหาบอนกินข้าวกันเนาะเขาหิวข้าวแห้งนะท่านผู้ชมเนาะผมไม่ได้กินข้าวหมดมื้อเลยเนาะโอเคเนาะมีอย่างเป็นน่าสนใจเราค่อยดีพายเบิ่งเด้อโอเคพร้อมกันแล้ว let's go แต่ว่าก่อนอื่นมันต้องไปเอากระเป๋าก่อนนะท่านผู้ชม ค่อยสิไปเอากระเป๋าก่อนแล้วค่อยจึงไปหาบอนกินข้าวเนาะ มันมีแต่ มันมีแต่อาหารอเมริกานะท่านผู้ชม แต่ว่าค่อยบ่อยากอาหารอเมริกานะ ฉันนอนมองนั้นมันก็จะมันเนาะ baggage claim เนาะเขาต้องอ่านตามตามป้ายไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ Terminal baggage claim สั่น ค่อยต้องไปมองนี่ท่านผู้ชม Fish อ่าเขาต้องลงไปมองนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อู้หูคาสิโน Hard Rock ท่านผู้ชม อลังการ งานสร้าง
Don't stop, keep moving. No pare, siga caminando.
Keep moving. Baggage claim ของหมองนี่ท่านผู้ชม เย้ สาวนี่ ก้นใหญ่ขนาด ตอนนี้ขอยอยู่อันน่ะเมืองซัคราเมนโตเนาะท่านผู้ชมเนาะ กระเป๋าก็ เดนเวอร์เนาะป้าท่านผู้ชมเบิ่งอันนี้นะเขาเจ้าเอากระเป๋า <laughs> เขาเจ้าเอากระเป๋าไปใส่เนาะเขาเจ้าให้ฮู้ว่าสัญลักษณ์อันมองนี้เป็นมองเอากระเป๋าได้อท่านผู้ชมเด้อ
Much easier.
อันนี้มันมองกระเป๋าของข่อยเนาะอ่ะตัวนี้มันบ่แม่นสนามบินใหญ่เด้อท่านผู้ชมมันเป็นสนามบินน้อยเนาะกระเป๋าข่อยใส่เนาะกระเป๋าข่อยบ่ได้เอาเครื่องมาหลายดอกท่านผู้ชมเนาะข่อยมาสามมื้อนึงเนาะโอเคเอากระเป๋ากันแล้วค่อยเจอกันใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้กำลังอ่านะรอท่าโมข่อยมาครับเนาะเดี๋ยวข่อยจะไปสั่งกาแฟเย็นๆกินก่อนนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ทุกคนก็น่าจะฮู้แล้วอันนี้เป็น Starbucks นั่นเองเนาะกินกาแฟเย็นๆเด้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวข่อยไปสั่งกันหม่องนี้นะบ่ busy ปานใดท่านผู้ชมเนาะบ่มีคนหลายเดี๋ยวข่อยจะไปสั่งสาวน้อยนี่กันมีแต่คนเดียวขายอ่าห้าง Starbucks มันก็จะมีพวกนี้เนาะเจ้าขาย พวกแฮมเบอร์เกอร์พวกกันนาผักจีขนมอย่างพวกนี้นะท่านผู้ชมเนาะอันน้อยๆนะหกดอลลาร์เลยท่านผู้ชมเห็นปะคือมีแต่คนเดียวขายผู้สาวเอ้ยอยากกาแฟได้นี่ So นั่น
And uh, what else?
That's it. Can can they come on frappuccino, right?
Yes.
Okay, yeah, that's it.
Your name?
Sai.
Sign?
Mm.
And your total is seven point eleven.
No busy? You no busy?
Busy?
You you no busy? Yeah. Why?
No, uh, we are we should be busy, but today is kind of slow.
Yeah.
Thank you. Just a moment.
Yeah.
Yeah, it's kind of slow. I don't know why. <laughs>
I think because you are out here, you know. But if you in the side, you might be more busy inside, no?
Uh-huh. Um, no, I don't think so. I was upstairs. It wasn't busy.
No?
You were upstairs?
I just got back from
Yeah.
อืมเนาะอันนั้นตอนนี้เขาก็ได้กาแฟเรียบร้อยแล้วนะนั่นก็คืออันน่ะ Starbucks นั่นเองเนาะอ่าถ้าผู้ใดเป็นไฮโซเนี่ยก็จะฮู้จัก <laughs> แต่ว่าอยู่อเมริกามันก็ของธรรมดาเนาะแต่อยู่บ้านเฮาต้องมีคนไฮโซจึงกินได้เนาะเพราะว่าราคามันแพงแน่นบ่ท่านผู้ชมเนาะอ่าก็บ่ได้หมายถึงว่าคนธรรมดากินบ่ได้เนาะแต่ว่ามากินแบบนี้กับกินกาแฟนมเย็นมันก็คล้ายคือกันเนาะก็บ่จำเป็นต้องไปกินราคาแพงหรอกคิดว่าเนาะแต่ว่าอยู่พี่เฮากินย้อนว่ามันบ่ได้มีคือกาแฟบ้านเฮาเด้เนาะคันค่อยไปบ้านเฮาค่อยก็กินกาแฟเย็นบ้านเฮาเนาะอืมข่อยกำลังท่าหมู่ข่อยมารับอยู่เนาะท่าหมู่ข่อยมารับแล้วก็นะเราจะไปซอกกินเฟอเนาะซอกกินเฟอกินหยังแล้วก็น่ะนะมีหยังเป็นน่าสนใจอยู่น่ะแคลิฟอร์เนียก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะโอ้มันกว้างใหญ่มหาศาลน่ะท่านผู้ชมเนาะข่อยใช้เวลาแบบว่าหมดมื้อเลยท่านผู้ชมเนาะสิบกว่าชั่วโมงอ่ะเดินทางประเทศเดียวกันได้นี่ท่านผู้ชมเนาะบ่ได้แม่นคนละประเทศได้โอเคเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้เราเนาะสบายดีบ๊ายบาย